โอ้ยเกลียดท่านี้ <laughs> ทำไมต้อง ทำไมต้องใส่เอวด้วย โอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ นี่มาแล้วนะครับผม skin K/DA ahri นะครับผมนะฮะ skin นี้ก็เข้ามาทั้งหมด ห้า ตัวนะครับผม อันนี้เป็นรูปแบบของ สอง มิตินะฮะสองมิติกับ สาม มิตินะนี่อันนี้เป็น สาม มิตินะครับผมโอ้โหสวยทั้ง สอง แบบเลยนะเนี่ย
ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขายไอเทมโค้ดเกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ dot in dot th by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
กดไปเลยมาสำหรับวันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิว skin ahri K/DA ให้ดูกันนะครับผมซึ่งในเกมนี้เนี่ยจะแพ้จะชนะผมก็จะลงนะฮะจะถือว่าเป็นการรีวิวแค่ skin ละกันนะครับผมเลือกมาก่อนเลยกดอย่างรวดเร็วผมจะไปเลนกลางครับหน้าผมจะไป mid อย่าแย่งผมนะเกิดเออฉันจะไปกลางเดี๋ยว เห็นชะตาเพื่อนร่วมทีมเลือกตัวโอ้โหโอ้โหเซตป่าแล้วก็ลีซินเขาจะป่าอีกด้วย โอ้ยเอาฟิตมาอีกเดี๋ยวนะฉันจะป่า C C C คืออะไรวะท่านผู้ชม C M M C C ภาษาอะไรเนี่ยเฮ้ยใครรู้บอกด้วยโอ้โหผมไม่ผมไม่เคยแบบว่าเล่นในเวอร์ชันคอมมาเยอะขนาดนั้นอะไรวะเนี่ย <laughs> ป่าสองผลสรุปได้ป่าสองแล้วก็กากัสมา support นะฮะเอ้ยไม่เป็นไรแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิป LOL Wild Rift ในคลิปต่อๆไปนะฮะแล้วก็อยากให้ทำตัวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างตอนนี้เลยนะฮะเดี๋ยวถ้าผมมี skin หรือว่ามีตัวก็จะมารีวิวให้อย่างรวดเร็วนะครับรุยฝั่งตรง ข้าม
Shall we?
อุ้ยฝั่งตรงข้ามยิ่งแย่ฝั่งตรงข้ามไม่มี jungle ท่านผู้ชมฝั่งตรงข้ามไม่มี jungle โอ้โหฝั่งเราสอง jungle โอ้โหสุดยอดเกม <laughs> สุดยอดโอเคแต่เราจะไม่ซีเรียสนะฮะเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นการลง rank นะฮะตอนนี้นี่ skin นะผู้ชมอ่าถือลูกแก้วคริสตัลแล้วก็หางเป็นคริสตัลนะผมชอบมากเลย มาดูกันใช้ skill กัน
Real.
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราเจอ ahri ด้วยกันนะอือสุดจัดมันเป็นแบบอุ้ยหูลัดไม่ทัน <laughs> ลัดไม่ทันเอาไหมเอาไหมเอาไหมเออนั่นแหละครับสวย skill หนึ่งของ ahri ก็จะเป็นปล่อยลูกบอลกลับไปแล้วก็กลับมานะฮะทำ damage ทั้งตอนไปแล้วก็ตอนกลับนะครับผมปึ๊บนี่ความเร็วก็จะประมาณนี้เลยแต่ของเราสวยกว่านะครับนี่ปล่อย charm ไปไม่โดนนะเมื่อกี้ผมจะอัพเป็นเอ่อ skill หนึ่งกับ skill สามมาก่อนนะฮะ skill สามก็จะเป็น charm นะครับผมที่แปลว่าเสน่หานะฮะถ้าปล่อยหัวใจไปโดนเนี่ยก็จะทำให้ฝั่งศัตรูแบบเดินเข้ามาหาเราแล้วก็แบบเขาก็จะ stun ตัวเองด้วยนะเขาจะ stun แบบนี่แบบนี้อุ้ยเอาไม่โดนไม่อุ้ย ไม่โดนได้ยังไงเมื่อกี้หูนึกว่าโดนมุมมันเหมือนจะโดนเลยนะเมื่อกี้น่ะ เออเราอยู่กับ ahri ไปฮะ เราเจ้าเป็น ahri ตัวปลอมชามโดน skill หนึ่งอัดหน้าปั๊บอืมอืมเอ้าเฮ้ยลีมาโอ้โหเขาแฟดหนีโอ้โหมาเยอะจัดเดี๋ยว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 เฮ้ยมันโอ้โหเลย เล่นแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ยเขาไม่มีป่าดีกว่าหรือไป เอาชามโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะยังไงยังไงไม่มีอีกไหน โอ้ยท่านผู้ชมตายห่านแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ผมบอกว่าผมจะย้ายที่อีกไหนใช่ไหมผมลืมโอ้ย กูจะกูจะกดทันไหมเนี่ยอีกไหนเนี่ยอีกไหนมันอยู่ไกลมือเกินไปนะท่านผู้ชมผมว่าจะย้ายมาอยู่แบบใกล้ๆ skill สามนะของตัวละคร นะฮะแนะนำว่าให้ย้ายนะ โอ้โหมันอยู่ไกลไป แต่มันจะมันย้ายตอนนี้ไม่ได้นี่สิดักป่าก่อนฮะดักแคมป์แคมป์ เหมือนวิ่งไปล่างนะอุ้ยนั่นไงนั่นไงไม่มี vision เลยฮะ น่าจะเอาวอร์ดไปปักตรงนู้นเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ยลีซินลีซินลีซินโดนใครไล่มาเกือบตาย ชามชามแม่นๆเราต้องชามแม่นๆ เราต้องชามแม่นๆเอาโดนโดนโดนจ้าโดนจ้า มึกตายตายแล้วเอ้าไม่ตายเฮ้ย เออตาย เจ้าพ่อผมก็ผมก็ตายครับ <laughs> ไอเราก็นึกว่าตายแล้วโอ้โห มันไม่ตายเฉยมันไม่ตายได้ยังไงเวลาใช้ skill เนี่ยยังมีเสียงแบบฟึ้ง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 ด้วยนะฮะซึ่งเสียงนี้เนี่ยมาจากเพลงมอนะครับผมซึ่งเป็นเพลงใหม่ของค่าย K/DA เองนะฮะเฮ้ยลีซินคีผมลีซินอย่าอย่าคีผมคีผมคีผมเออ <laughs> อย่ามาแย่ง creep กันเดี๋ยวผมไม่เกิดชามไปเอาไม่โดนเฮ้ยติด minion ติด minion sorry อืออันนี้ฝั่งเขาก็เล่นโอเคนะเนี่ยท่านผู้ชม รู้สึกเล่นช่ำกว่าผมซะด้วยซ้ำนะฮะนี่เนี่ยนี่เนี่ยเฮ้ย เอ้ยพยายามลัด creep ไป เวล แต่ว่าเราเวลนำนะ ถ้าชามโดนน่าจะฆ่าได้เลยแหละ ชามมันไม่ <laughs> มันไม่ได้โดนง่ายขนาดนั้นนะชาม ถ้าแบบมันติด creep มันก็ติด creep ไปเลยฮะ skill ไม่ทะลุเนาะ นี่ไงโอ้โหผมโดนเองผมโดนเองเอายังไงยังไงผมเวลนำนะอะยังไงยังไง มี ulti เมื่อกี้โดดใส่ได้นะ โดนไหมเอ้า <laughs> เอ้าอันนี้ปล่อยเล่นๆโดนเฉย <laughs> อีตอนปล่อยจริงจังไม่โดนแกงล่างกันท่านผู้ชมปักว่าตรงนี้ มาแล้วครับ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 เฮ้ยเดี๋ยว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  เอ้าหวัดดีมาตายี่ทำไมนายเลเวลน้อยจังโอ้ยเขาไม่ได้เอาสมัยมานี่หว่า เขาไม่มีอุ้ย อุ้ยข้อความเข้าอะไรตอนนี้กำลังจะโชว์เลยครับอือหืออุ้ยอาลีมาอาลีมา อาลีมาอาลีเข้ามาค่ะ <laughs> อยู่แถวอะมืดๆเขาจะลัดนะเขาจะลัดน่าเห็นไหมเห็นห่างไหมเห็นห่างไหม นั่นไงนั่นไงเกือบเกือบอุ้ย มันลัดได้นี่หว่าเหรอวะใครได้โอ้มันได้ท่านผู้ชม มันได้มันได้มันได้ buff ฟ้าโอ้โหเหรอวะ โอ้ย โอ้ยมันได้หรือเราได้วะ โอ้ยเราได้แต่ อ๋ออุ้ยดูยาก buff ฟ้าดูอย่างยากเลย เราได้เราได้ท่านผู้ชมแต่ buff ฟ้ามันดูยากผมไม่เห็นนะอ๋อเราต้องดูตรง buff เอาโอเค เอาชามโดนอีกแล้วชามโดนอีกรอบอุ้ยต่างคนต่างโดนโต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 ทำไมมันมันจังวะเลนกลางเนี่ย อ๋อผมจะเปลี่ยนมาเป็น main เลนกลางดีไหมเนี่ยอบิดแคลงครับสวัสดีครับ ทำไมนายเดินเหมือนโรมมิ่ง อาร์ โอ วี เลยครับ <laughs> เอาสวยนะนั่นน่ะกากัดแจ่มมากครับ ชามไม่โดนอะชามโดนแต่ minion มุมมันต้องดีมากฮะ skill ชามคือถ้าโดนเป็นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฟดตามได้ป่าวะ ลองเลยนะ ฟึบฟึบเย้ไม่โดน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอกไปแล้วไปแล้ว <laughs> ว้าวน่าจะได้ tower ฮะ คิดว่าได้หรือเปล่า ตี ตี ตีกากัดมาช่วยกากัดมาช่วยอ่ะสวยครับไปล่างไปล่างไปล่างกากัดกากัด เฮ้ยกากัดเราไปบนเฉย ผมต้องไปล่างว่ะจินกินเอา จินเอาบ้าน ไม่นะ ปักวายก่อนฟึบ จิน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 ฆ่าได้อยู่นะคิดว่านะ คิดว่าผมสู้เขาได้ปะเนี่ยไม่แน่ใจวะ ผมยังไม่ได้กลับบ้านไปซื้อของเลยลองหน่อยไม่เสียหายลองหน่อยไม่เสียหายโอ้โหมัน ได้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 ปะวะได้ปะวะ ได้ปะวะโอ้ยแปดใส่โอ้โห เอาเซต เซตเอา เซตเซต เอ เอฟ เค ไปแล้วเออเอาว่ะรีซิโรโชแล้วว่ะเออ shutdown อะไรมันจะฮาขนาดนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามมันมี jungle ฝั่งเรา jungle สองนะ ฝั่ง jungle สองควรที่จะได้เปรียบสิเนาะ อืมต้องเล่นให้ได้เปรียบสิฮะนี่ตีปูก่อนฮะตีปูน้องปูน้องปูปูสีม่วง ปูสีม่วงน่ารักเออ skill สองไปจะเป็นคริสตัลรอบตัว ตีธรรมดาจะเสียงแบบฟริ้งฟริ้งเหมือนเราแบบ เดินเหยียบแก้วแตกนะ <laughs> เสียงประมาณนั้นฟริ้งฟริ้งนะอาริจ๋าออกมา ออกมานี่มาหาพี่ซะดีๆ หุย ปั๊บ นั่นไม่โดนเฉยโอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไงยังไงอยากบวกโอ้ผมโดนชามผมโดนชามบ้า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 ว้าวว้าวออกก่อนฮะออกก่อนฮะ โอ้ยถ้าโดนนะถ้าโดนนะ เออต่อไปก่อนฮะ กินก่อนโอเคชามมานี่เอาโดนแล้วเอ้ย bye bye ครับอีกไหนใส่หัวฮะเรียบร้อย <laughs> เจ้ามันแค่ตัวปลอม <laughs> กลับบ้านมาซื้อของฮะเมื่อกี้ตอนไปล่างนี้ผมเอ่อไม่ได้กลับบ้านมาซื้อของนะฮะเงิน สี่พัน เลยมั้งตอนนั้นเนี่ยคือถ้ากลับมาซื้อของก่อนแล้วแบบไปฆ่าจินเนี่ยน่าจะฆ่าได้อยู่นะแต่ว่าถ้ากลับมาซื้อของแล้ววิ่งไปเนี่ยเขาก็น่าจะหนีแล้วนะฮะ <laughs> ไม่น่าจะอยู่ละ เฮ้ยเขาโอ้โหกากัด กากัดครับผมมาช่วยแล้วครับกากัส กากัดชามอย่างเทพอุ้ยมันหลบหมดเลยเออ double kill โดยกากัดว่ะเอาว่ะตีลิฟตีลิฟเออเอาลิฟอยู่อ่าลิฟอยู่เราฮะ ขอผลไม้ก่อนตัดทิ้งเขาเรียกว่าการตัดทิ้งไม่ให้ฝั่งตรงข้ามมากินด้วย ถึงแม้เราเลือดเราจะเต็มนะ ปล่อยลิฟต์ตรงนี้ ไปเลยจะปูน้อยไปทำลายป้อมเขากินอยู่ล่างนะฮะเฮ้ยกากาทำไมฉีกไปตรงนั้นอะ ตรงนี้มีเปล่าวะตรงนี้ว้าวโอ้ยโอ้ยสองสอง เดี๋ยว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 สองหรือสามเลยนะเมื่อกี้ สองเฮ้ยนี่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  ปึ๊บปั๊บ ปั๊บเขาเรียกว่าบินช็อตบินช็อตอุ้ยไม่ตายเหรอ หลายช็อตแล้วนะ ahri หลายช็อตแล้วนะ <laughs> หลายช็อตแล้วไม่ตายแบบเนี้ย เมื่อกี้ถ้ามีอีกไนน่าจะตายนะฮะ อีกไนลงหัวพอดีน่าจะด้องเลยใครโดนไล่อะ พี่ลีโดนไล่เอ้ยถอยก่อนไหม ถอยก่อนไหม ดูท่าที อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วไม่มีหนีแล้วอุ้ยแฟดใส่แฟดใส่ วิ่งก่อนวิ่งก่อน ชาม ไม่รอดแล้วว่ะไม่รอดละเออ นี่ฮะ <laughs> ความยากในการเล่น ahri คือชามให้โดน <laughs> ชามโดนทุกอย่างมันจะมาเองอะทั้ง damage ทั้งแบบทุกอย่างทุกอย่างเลยเออโอ้แต่ชามไม่โดนนี่คือโดนส่วนเอง <laughs> เล่นง่ายๆ เอาตีไม่มีด้วยครับเมื่อกี้ถ้ามีน่าจะโดดออกได้อยู่นะ โอ้ยหมดเลยทีมเราอ๋อเซตเราออกนี่ว่าลืมไปเกมนี้แนะนำว่าอย่า เอ เอฟ เค เด็ดขาดนะครับเพราะว่าเขาแบนหนักมากตอนเล่นแรกๆผมเคยเกมหลุดนะฮะท่านผู้ชมเล่นไปแล้วเน็ตหลุดอะเออแล้วพยายามกลับเข้าเกมโดนแบนสิบนาทีไว้ท่านผู้ชมอุ้ยอย่างนานเลยนะสิบนาทีอะคือแค่เน็ตหลุดแล้วแบบพยายามกลับเข้าเกมนะกลับเข้าเกมได้ด้วยแต่โดนแบนนะ <laughs> เออสิบนาทีเลยนะโอ้ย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  ปิดแข้งโดดออกก่อน ไปแล้วดึงโอ้โหโดนดึงด้วยโดดก่อนโดดก่อน โดดยาวๆโดดยาวๆลบโอ้โห ตอนโดนฝั่งตรงข้ามแก๊งเนี่ยมันจะรู้สึกแบบว่าทำไมฝั่งเราไม่มาแก๊งบ้างวะ <laughs> รู้สึกแบบนั้นไหมถ้ารู้สึกแบบนั้นแสดงว่าเราคือเพื่อนกันมาดูมนุษย์ เอ เอฟ เค กันฮะมนุษย์เซตเราโอ้โหรอดไหมนะวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งถ้า เอ เอฟ เค เขาก็จะเรียกว่าเป็นบอทนะฮะ ตายแล้วมั้งเออ คือเป็นบอทก็จะพยายามดันนะบอทส่วนมากมันจะดันนะฮะ <laughs> จะพูดไงดีอ่ะคือเขาจะดันอ่ะเขาจะดันอย่างเดียวอ่ะเออโอเคโอเค ไม่รู้ว่ากลับเข้ามาหรือยังนะยี่คุณยีครับมัตตยีมัตตยี มัตตอุ้ยหายตัวไปแล้วหายตัวไปแล้ว ประกัดช่วยด้วยช่วยด้วยเออคือปั๊บชามอัดหน้าอือหือกระมังกระมังถ้วย กระมังถ้วยชามกระมังถ้วยชาม ฟึบฟับฟึบฟับ ตีตีตีเฮ้ยโลมาแล้ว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  เร็วเร็วจะแฟดใส่ปะเนี่ยจะแฟดใส่ปะเนี่ยยัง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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เซตมาแล้วว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเซตว่ะเซตเซต เซตระวังอือหือ เซต ใครเข้าลีซินเข้าลีซินเข้าวุเตะมาหาเอ้ยโอ้โห มีได้ assist ด้วยกากัด support เราเล่นดีอยู่นะท่านผู้ชมใช้ได้เลยฮะ ปลาถังอย่างแม่นอุ๊ยอยู่นี่เองแข็งบิสแคลงบิสแคลง เวงเวงไม่โดน ชามไม่โดนก็ไม่ต้องตามนะฮะถ้าชามโดนก็ว่าไปอีกเรื่องว้าวโอ้โหเฉียดหัวไปนิดเดียวอุ้ยกากัดเดี๋ยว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 อุ้ยหรือได้ปะเออสวยกากัดเอาเอาละครับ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 ปึ๊บ จับ ปึ๊บ นั่นนั่นไงกูว่าแล้วเชียวมือจะไม่ถึงอีกไหนกู เจ็ดห้าหนึ่งสกอร์ไม่ได้แย่เลยนะ ไป ulti เคลียร์ creep ulti เคลียร์ creep นี่เคยมีใครเอา ahri ไปฟาร์มปะผมว่า <laughs> น่าจะเปิดเปิดโลกกว้างเปิดโลกทัศน์แต่คงไม่มีใครทำหรอกเลยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนจ้าเราเป็นตัวที่แบบ skill เหมาะกับอ่า mid lane มากมากกว่าฟาร์มนะท่านผู้ชม skill มันแบบกดเออสายกด สายกดกด เพื่อนจะใส่เหรอเพื่อนจะใส่ ulti พร้อมพอดีนะแต่ไปทันหรือเปล่าไม่รู้ว่ะ เฮ้ยกากัดได้ kill เอาว่ะ เฮ้ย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 มีแต่ตัวจะตุย มีแต่ตัวจะตุย ออบเอ้ยนี่นี่แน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 ่ไม่เห็นตามอุ้ยแฟดแล้วแฟดแล้ว อุ้ยเขาชามโดนแต่ผมชามไม่โดน มันคืออะไรครับ ทำไมผมชามไม่โดน มีมีมี มีนี่ไงเห็นเห็นเราด้วยอุ้ยมันมันมีวอร์ดนี่ว่า ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ผมไม่มีแกนวอร์ดผมไม่มีแกนวอร์ด ป้าไปอยู่นี่ปะวะ เออ ขึ้นมาปะวะ ขึ้นมาขึ้นมาอุ้ยถึงเลือดเต็มเลยอะ เลือดเต็มเลยอะปุ๊บ อุ้ยไม่โดนโอ้โหถ้าโดนนะ ถ้าโดนน่าจะมีลุ้นได้อยู่ อือหือสวัสดีพ่อหนุ่มเลนไม่ใช่พ่อหนุ่มดิเขาเป็นสาว ดีซินจะเล่นเหรอฮะ ดีซินนายต้องเตะกลับมาหาเรานะถ้านายจะแบบหล่อเท่ นายอย่าเตะหนีจากเรานะ <laughs> กลับบ้านดีกว่าดีซินโดนไล่อะท่านผู้ชมดีซินโดนไล่อะ เฮ้ยเอาโดนดึงด้วยชิดแล้ว holy shit ช้ำโดนนะโดนนะโดนนะ อึ๊บ โอ้โหโอ้โห ตัวละที มันลำบากจริงๆเลย มีคนออกเนี่ย เฮ้ยฝั่งเรามีวารัสด้วยเหรอฝั่งเรามี เอ ดี ซี ด้วยเหรอ <laughs> ผมไม่เห็นนะผมยังไม่เห็นวารัสใน scene เลย โอ้โหนี่เพิ่งเพิ่งรู้ว่าฝั่งเรามี เอ ดี ซี กับกับเขาด้วยมาลอนโดนคิวไปแล้ว เข้ามาแล้ว ชามหวังผลอุ้ยเอ้าโดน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 เออว้าวว้าวว้าวโอ้โห เขาเรียกว่าการชามหวังผล กากัดกากัดอุ้ยไม่ใช่กากัดบิดแข็งบิดแข็งโทษทีพูดผิดพูดผิด เวนมันยิงเรายับเลย หุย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  ชามจ้าไม่โดนหรอกโอนมินเนี่ยนเออ ได้ปะเออได้ได้โอ้ไม่กล้าเข้าผมไม่กล้าเข้าว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมไม่มีอติ เอ้ย เวนมันโซนเวนมันโซนเวนมานี่มานี่เล่นหน่อย ได้ยินข่าวว่าเทพ อืมไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เราจะตายเอง <laughs> กลับบ้านก็ สิบตัวแล้ว ฆ่าไปสิบตัวแล้วโอ้ my god ฝั่งเรามันแพ้ มันแพ้เพราะมีคนออกนี่ไงโอ้โหแต่ละคน แต่ละคนฮะ อืมถ้าโดนนะถ้าโดนนะอุ้ยเยอะเยอะเยอะลีซิน เอาไหมลีซิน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 ลี
You have been slain.
ไอเราเห็นยึกยักวิ่งวิ่งมาก็นึกว่าจะมาช่วย อาที่ไหนได้ไม่ช่วยโอเคโอเคจะจำไว้ <laughs> จบแล้วฮะ คิดว่าอ๋อดูลีซิโรโช เอาแล้วจะ วัดอ๋อฮะ เวอร์ละ <laughs> เวอร์ละ damage เขาเวอร์ละ เอ ดี ซี เขาโอ้ผมก็ตายเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ละคนก็ตายเท่าๆกันเลยนะหกตัวเจ็ดตัวนะ โอเคเกิดแล้วไฟสุดท้ายไฟสุดท้ายนะครับกับการรีวิว skin AHRI K D A บอกเลยว่าของโคตรดีของโคตรดี เย่ฮูเย่ฮูเย่ป้าบจับป้าบไม่ตายอีกแล้วโอ้ยมันอะไรกันเนี่ยทำไมมันไม่ตายสักทีนี้ดูเลือด จบแล้วครับ เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมไม่น่าทันฮะ ไม่น่าทันบาย ลีซินมาแล้วโชว์เทพเตะเข้าบ้านให้ดูหน่อยเออสุดยอดครับผมเตะเข้าบ้านจริงด้วยฮะ บ้านมินเนี่ยนนะอ่า เรียบร้อย <laughs> โอเคแพ้จ้า แพ้แต่ไปดูสกอร์ดีกว่านั่นไง <laughs> นั่นไงคิดไว้ไม่ผิดเลยนะครับผม เงินตาม แปดพัน นะฮะ เจ็ดหมื่น ต่อ เจ็ดหมื่นแปดพัน อืม ทอง ทองเรา เยอะที่สุดในเกม อ่าวารัสได้อันดับสองนะฮะ อี พี ก็เหมือนกันนะครับ เขาไม่มีเรื่อง damage ให้ดูเหรอฮะอยากดูเรื่อง damage ไม่มีฮะ อ๋อลืมอ่าเซตเราออกดีกว่าหนึ่งหกหนึ่ง <laughs> เซต โอ้ยพ่อหนุ่มเซต <laughs> แย่งกันป่าแล้วก็ออกอ่าฝากรายงานไปหนึ่งจึกหนึ่งจิ้มนะครับบอกเลยว่าอย่าหาออกใน LOL เด็ดขาดถึงแม้ว่าจะเป็นโหมดธรรมดานะครับผมก็คุณก็สามารถโดนแบนได้เหมือนกัน <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้ skin สวยงามมากรักเลยนะครับผมใครที่อยากเป็นกำลังใจก็กดไลค์กดแชร์แค่นั้นนะฮะวันนี้มารีวิวกันให้ดูนะครับผมแล้วก็วิธีการเล่น ahri เบื้องต้นนะฮะอันนี้ผมเล่น เล่นได้ไม่ดีเลยในคลิปนี้นะฮะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมประมาณครึ่งหนึ่งแต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยทีมก็ออกด้วยนะในเกมนี้ <laughs> โอเคทีมออกมันก็ยากละอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม See you again next time.